วันนี้เป็นไงบ้างครับหลังเกม
ครับก็ดีใจนะครับที่พวกเราได้สามารถเก็บ3แต้มในเกมเยือนครับซึ่งจริงๆเกมเยือนมันเป็นเกมที่ค่อนข้างยากอยู่แล้วนะครับก็น้องๆทุกคนต้องชื่นชมที่หัวใจน้องๆที่เราตามหลังแล้วเราพลิกกลับมาชนะได้นะครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมน้องๆทุกคนครับ
เลขสองนี้เตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก็เราก็มีการ เพิ่มการเปลี่ยนแปลงนะเพิ่มผู้เล่นนะเพื่อให้มันมีความเป็นมาตรฐานขึ้นแล้วก็มีความ เราจะได้ ไปอยู่ในเป้าหมายนะครับซึ่งหลายทีมก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะแต่ตอนนี้เป้าหมายเราอันดับแรกคือต้องการอยู่รอดนะแต่ตอนนี้ผมมองว่าเรามีโอกาสที่จะแตะในพื้นที่เพลย์ออฟซึ่งทางผู้บริหารก็มี แนวความคิดเดียวกันนะครับก็จะพยายามทำให้ได้ในตรงนี้ครับอาจจะในที่สองเราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นเพิ่มเติมขึ้นมาครับ
ก็ฝากแฟนบอล
ครับ
ช่วย
ครับก็ขอฝากแฟนบอลที่มาที่นี่นะครับแล้วก็ที่อยู่ที่บ้านก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่คอย support พวกเราครับ ต้องชื่นชมน้องๆนะครับอยากให้แฟนบอลให้กำลังใจน้องๆนะครับทุกคนที่อยู่ตรงนี้ที่เดินทางออกมาไกลบ้านเราก็สามารถเก็บ3คะแนนกลับไปให้แฟนบอลได้เป็นความสุขของแฟนบอลนะครับของชาวปัตตานีแล้วแฟนบอลของสามจังหวัดภาคใต้ก็อยากจะให้แฟนบอลช่วย support พวกเรานะครับในเกมที่เรามาเล่นในบ้านนะครับในสนามเรนโบว์สเตเดียมผมก็อยากเห็นแฟนบอลเข้ามาชมและมาเชียร์พวกเราเยอะนะครับให้กำลังใจพวกเรานะครับเราจะทำเต็มที่ทำให้ได้ตามเป้าหมายของพวกเราครับขอบคุณครับ